คือมีคนทักมาหาผมบอกว่า พี่ปิดแชททำไม นะครับ ปิดแชทใน Facebook นะ แต่ก่อนผมเปิดนะครับ แล้วก็มีคนทักมาถามผมว่าปิดแชทแล้วก็ทักแชทเนี่ย มันเกี่ยวกันไหมว่า ถ้าเราคุยอะไรไปเยอะๆ หรือคุยอะไรที่เป็นผิดๆนะครับ มันจะมีผล หนึ่งละปิดการมองเห็น ปิดกั้น ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดจนปิดสร้างรายได้ คือโดยส่วนตัวผมนะ คือผมปิดเพราะว่า คือมันตอบยาก มันไม่เหมือน ในสีเขียวอ่ะ มันตอบง่าย มันแคปได้ มัน แคปหน้าจอแล้วมันทำอะไรได้หลายอย่างสำหรับผมนะ มันง่าย แต่ใน Messenger นี่คือมันได้อยู่แต่มันช้า นึกภาพออกไหมครับ มันไม่ได้แปลว่า เราทำแล้วมันผิดหรืออาจปิดการมองเห็น นะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับ คิดว่าเอ้า ทำไมพี่เขาทำไมไม่ตอบทาง Messenger ผมปิดนะครับ ผมมาใช้ในช่องทางสีเขียวแทน นะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าปิดการมองเห็น มันไม่เกี่ยวกับว่าปิดสร้างรายได้ มันไม่เกี่ยวนะครับ เพียงแต่ว่าเรา เปลี่ยนช่องทางการติดต่อใหม่แค่นั้นเอง นะครับ ถ้าพูดถึงว่า เราปิดได้ไหม นะครับ เราก็ปิดได้นะครับ เผื่อเราคนอื่นส่งอะไรรูปภาพอะไรมา ให้เราแบบ มันจะพ่วงกับเราผิดไปได้ก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วคือหลายๆคนนะเห็นไหมครีเอเตอร์หลายๆคนที่เขาไม่ตอบก็อยู่ประมาณนั้นแหละ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเรียนรู้และศึกษาไปเยอะๆเนี่ยมือใหม่เนี่ยจะเข้าใจนะครับว่า มันมีผลที่ตามมาเยอะเราไม่ใช่เพจขายของ เราไม่ได้เพจ ค้าขายนะครับ เราเพจคือการสร้าง รายได้นะครับ เราต้องเป็นบุคคลสาธารณะคือ ที่ใสสะอาดนะครับ เพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ดู